รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่เพิ่งจะติดตามรับชมรายการนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับที่เพิ่งมาเจอมาเจอกัน ผมได้เชิญบุคคลสำคัญที่ มี ผู้คนให้ความสนใจมากเมื่อ ท่านได้พูดถึง เรื่องของคลองไทย ซึ่งจริงๆแล้ว ในระยะ ปีที่ผ่านมาเรื่องคลองไทยเนี่ยได้มีการหยิบยกเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็สื่อมวลชนหลายแขนงก็ได้มีการพูดถึงทั้งสื่อไทยสื่อต่างชาตินะครับแล้วก็บุคคลที่ มองเห็นมีวิสัยทัศน์ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งใน คนไทยที่มีความตั้งใจที่อยากเห็นโครงการนี้นี่เกิดนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับเรื่องของการขุดคลองไทยด้วย นะครับซึ่งเป็น ท่านเป็นประธานบริษัท Best Group ซึ่ง Best Group ก็มี Trust City โครงการศูนย์แสดงสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนแล้วก็เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟ Best Ocean เจ้าของสนามบิน Best Ocean แล้วก็เป็นเจ้าของคลังสินค้าขนาดใหญ่ระดับสองถือว่าอันดับระดับสองของประเทศนะครับเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจจริงๆนะแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆว่าคลองไทยนั้นจะเดินหน้ากันต่ออย่างไรในส่วนของภาคเอกชนเราก็ได้รับเกียรติจากคุณสิทธิพลเจริญขจรกุลอีกครั้งหนึ่งวันนี้สวัสดีครับคุณสิทธิพลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่เกริ่นนะครับว่าเพราะว่าครั้งที่ผ่านๆมาท่านผู้ชมที่ได้ติดตามในตอนนี้ก็ดูทาง YouTube แล้ว
ครับ
นะครับก็คือเรื่องของการขุดคลองไทย แต่แน่นอนว่าเอ๊ะ เขาบอกพร้อมแล้วตอนนี้ ถ้าจะถ้าจะดูบางคนก็ยังมีข้อข้องใจอยู่นะครับว่าเอ๊ะในเรื่องความมั่นคงเป็นยังไงนะครับมีคำถามเยอะแยะมากมายหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคลองไทยแต่ว่าตอบคำถามได้ทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราวันนี้เราจะไม่มาพูดในเรื่องเทคนิคนะครับ ข้อสงสัยเกี่ยวกับคลองไทยการสร้างคลองไทย คลองกลากกับปัญหาความมั่นคงอะไรต่างๆเหล่านี้เขาศึกษามาหมดแล้วมีคำตอบหมดแต่ในแง่ของคุณสิทธิพลเองวันนี้เราพูดถึงเรื่องของภาคการลงทุนนะครับ แนวคิดในการบริหารจัดการโครงการขุดคลองไทยเนี่ยด้วยวิสัยทัศน์ที่มองเห็นเนี่ยของนักลงทุนผู้มีประสบการณ์ ทำให้เกิดภาพที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยมองเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นตรงนี้เนี่ยคุณสิทธิพลช่วยขยายความตรงนี้หน่อย
ครับก็ ทำ คลองไทยเนี่ยจะว่าโครงการนี้เป็นโครงการระดับโลกนะฮะใช่ไหมฮะ
อ่า
การลงทุนก็เยอะ
ครับ
มันก็คงไม่ใช่ง่ายแล้วก็ยากมากที่จะตัดสินใจสำหรับ
อ่า ครับ
รัฐบาล เพราะมันต้องมี process หรือว่าขั้นตอนในการที่จะทำให้มันเกิดเนี่ย
ครับ อืม
ทำอย่างไรเรื่องของประโยชน์เนี่ยเราคำนวณแล้วเนี่ยมัน
อืม
มันมหาศาลมากกว่าไอ้สิ่งที่จะเสียไปอยู่แล้ว
ครับ
เราอาจจะเสียทรัพยากรบ้างสิ่งแวดล้อมบ้าง
ครับ
แน่นอนนะการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยมัน เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
เราทุกอย่างเนี่ยการลงทุนไม่ว่าจะขุดเจาะน้ำมันหรือหรือสร้างท่าเรือหรือหรือจะทำโครงการอะไรทั้งทั้งนั้นในโลกเนี่ยมันไม่พ้นที่จะต้องทำลายสิ่งแวดล้อมบ้าง
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ได้มานี่มันเราผมพูดว่าสำหรับคลองไทยนี่มันมหาศาลมากนะครับ
คือคือ ได้อย่างเดียวไม่ยอมเสียเนี่ยมันไม่มีหรอก ใช่ไหมครับ
<laughs> แน่นอนนะ
อ่า
ลงทุนก็ต้องเสียเงินไปลงทุนต้องไปศึกษาต้องไป
อ่า อ่า
จะได้ไม่ได้ก็ยังเป็นอีกประเด็นหนึ่งอาจจะฟรีก็ได้จ่ายไปโดยไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็ได้
ครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องความมั่นคงเรื่องประชาชนอะไรต่างๆเหล่านี้เขามีคำตอบหมดแล้วตรงนั้นผ่านหมดแล้ว
ตรงนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมากมันเป็นเรื่องที่ที่ชาวบ้านไปจินตนาการจนเลยเถิดซึ่งมันผมว่ามันโอกาสในการเกิดแทบจะศูนย์น่ะ
อ่า ครับ เอาละทีนี้ในเรื่องของจุดที่เป็นจุดสำคัญเลยในการที่ให้โครงการนี้ขับเคลื่อนไปได้มันอยู่ตรงไหนในขั้นตอนแรกเลย
ครับ เออก็ คือการทำโครงการเนี่ยมันยากนะครับแต่คำว่ายากเนี่ยต้องลบออกจากสมองไปก่อนนะครับ
ครับ อ่า
เพราะถ้าคุณยังคิดว่ายากอยู่ก็คงจะไม่เริ่มไปไปคิดแก้ปัญหา
อ่า ครับ
ฉะนั้นเราต้องลบคำว่ายากออกไปแล้วก็ไปแก้ไอ้สิ่งที่เป็นอุปสรรคแต่ของแต่ละ
อืม
ขั้นตอนที่ให้มันสู่ความสำเร็จ
ครับ
ถูกไหมครับ ทีนี้การการขุดคลองไทยเนี่ยเป็นโครงการ อภิมหาโปรเจกต์
อ่า
มันก็ ยากสำหรับการตัดสินใจของรัฐบาล
ครับ
ก็แล้วก็เรื่องเงินทุน
อ่า
ผมว่าเรื่องเงินทุนเป็นเรื่องใหญ่สำหรับรัฐบาลนี้การที่จะต้องกู้เงินมาเพื่อการศึกษาหรือว่า
อืม อ่า
ตั้งงบประมาณเพื่อการศึกษาหรือออกแบบเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยรัฐบาลก็ไม่มั่นใจว่า แล้วมันจะได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่าจริงไหม
ครับ และสภาวะปัจจุบันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินที่จะประมาณนั้น
ใช่ก็เราก็เข้าใจรัฐบาลดีในเรื่องนี้ใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่า
จะเอามาจากไหน อ่า
ถ้ารัฐบาลจะตัดปัญหาแล้วก็มีแต่ได้ก็ได้เนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ
อ่า ครับ
ผมก็ในฐานะภาคเอกชนถูกไหมฮะ
อืม
เราก็มองว่า เราสามารถระดมทุนได้แล้วก็สามารถมาพัฒนาโดยคนไทย
ครับ อืม นั่นก็หมายความว่า เวลาถ้าใครไปสัมภาษณ์ ทางราชการหรือทางรัฐบาลก็จุดสำคัญที่สุดเนี่ยมองเห็นความยากครับเพราะว่าไม่มีสตังค์ตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องคำนึงถึงเลยเป็นเรื่องของทางภาคเอกชนที่ระดมการลงทุน
ครับ
ในประเทศถูกไหมครับรัฐบาลไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้อง ก็ก็นั่นนั่นคือ มุมมองของเอ่อนักลงทุนที่ผมเคยประสบการณ์มาว่า
อ่า
ถึงแม้เป็นโครงการขนาดใหญ่อภิมหาต้องใช้เงินเป็นล้านๆเนี่ย
อ่า
ก็ ในตลาดโลกการเงินเนี่ยมันมันเงินเยอะมากคนที่กำลังหาเขาเรียกช่องทางในการลงทุนเพื่อกำไรอ่ะถูกไหมครับ
อ่า ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ก็เราไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องให้เขาเป็นคนลงทุนกู้เราเราหมายว่าคนที่จะมาลงทุนในคลองไทยไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นส่วน
อ่า
ก็ได้ถูกป่ะเราเขาเพียงแต่ปล่อยเงินกู้ให้เราหรือจาก
อืม อ่า
World Bank จากธนาคารโลกหรือจากกองทุนต่างๆทั่วโลกเนี่ยมีเป็นหมื่นๆกองทุน
ครับ ครับ อ่า
ที่พร้อมที่อยากจะลงทุนเพื่อหาผลประโยชน์ตอบแทนสัก
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะดังนั้นเงินตรงนี้มันมหาศาลถ้าถ้าตรงนี้มันจะทำให้คลองไทยมันเกิดได้ไม่ยาก
อ่า
เพราะว่าถ้าเราวางแผนดีๆแล้วเนี่ยหลังจากที่รัฐบาลกำหนด กรอบนโยบายที่มันเอื้อประโยชน์ต่อการลงทุน
อืม
แล้วก็ คำว่าเอื้อไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะไม่ได้อะไรนะฮะรัฐบาลต้องได้ใช่ไหมคนลงทุนก็ต้องได้เพราะงั้นเขาไม่มาลงทุน
อืม ให้เกิดความสะดวกนักลงทุนมีความมั่นใจประมาณนั้นมากกว่า
ก็ก็อะไรทำนองนั้นนะเป็นเรื่องสำคัญมากครับเพราะว่าการลงทุนก็นักลงทุนต้องมั่นใจ
ครับ อืม ครับ
ว่าเขาลงแล้วเนี่ยไม่เสี่ยงกับไอ้ไอ้ไอ้ปัญหาที่ที่ไม่คาดคิดให้น้อยที่สุด
ครับ อืม
เพราะเขาต้องศึกษาให้มากที่สุดอยู่แล้ว
ครับ
ครับทีนี้ก็เลยมองว่าถ้ารัฐบาลจะให้คลองมันเกิดไวๆอ่ะ
อ่า
เกิดไวๆทำไมผมเน้นว่าเกิดไวๆก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคลองหนึ่งปีผ่านไปเราเสียหายหนึ่งล้านล้านสองล้านล้านเนี่ย
ครับ อืม อ่า
ถ้าเราช้าไปห้าปีสิบปีเนี่ยท่านก็หายไปสิบยี่สิบล้านล้านและโอกาสการทำงานของคนไทยก็จะรอไปอีกสิบปีหรือห้าปีเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม
ผมว่ามันก็จะทำให้ ไม่น่าจะให้มันเกิดขึ้นนะถ้าเราสามารถจะเร่งให้ให้มันเกิดขึ้นได้วันนี้
ครับ ครับ
หรือปีหน้า
ครับ
เริ่มขุดปีหน้าเลยอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับ
มันก็จะเสร็จได้ไวถูกป่ะฮะพอเสร็จได้ไวทุกอย่างมันก็จะไปได้เร็วกว่า
อ่า อืม
ประโยชน์ที่เข้าประเทศเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นคนไทยทุกวันนี้ก็ไม่ยังหาโอกาสที่จะมีงานทำ
ครับ ครับ อ่า
ยังไม่รู้จะไปไหนถูกไหมฮะ
ยังไม่รู้ว่าทิศทางจะไปไหนมีแต่ต่กงานกิจการก็
อาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคลองไทยเนี่ยมันจะมีงานที่ตามมา
อืม
ที่ตามแผนที่ผมวางไว้นะถ้าเป็นเมืองใหม่ที่เทียบเท่านิวยอร์กแล้วเนี่ยแน่นอนเนี่ยโอ้มันงานมหาศาลโดยที่คนไทยจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะ
อืม อืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาพอพูดถึงเรื่องของกลุ่มนักลงทุน คนที่ไม่รู้ก็พูดไปเรื่อยนะครับ
ครับ
บางคนก็ยังมองเรื่องเก่าว่าโอ้ถ้าให้จีนคุมเนี่ยเดี๋ยวเราก็อยู่ใต้อิทธิพลจีนหรือว่าทางทางอเมริกาคือพยายามมองในสิ่งที่ ไม่มีพื้นฐานที่เป็นข้อมูลใหม่ๆอะไรตรงนี้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับคือคือผมว่าการค้าเนี่ยมันต้องเก่งเรื่องการเงินนะถ้าคุณค้าขายคุณไม่เก่งการเงินเนี่ยมันก็คงจะสำเร็จได้ไม่
อ่า
ไม่ใช่ไม่มีมีโอกาสสำเร็จเพราะต้นทุนทางการเงินก็คือเรื่องดอกเบี้ยเรื่องวิธีหาเงินแหล่งเงินทุนแหล่งเงินกู้
อืม
มันมีที่ไหนในบ้างในโลกนี้วิธีการที่จะได้มามันมีเยอะแยะที่
อ่า
ที่ถ้าคนผู้รู้เท่านั้นที่จะ
อ่า
ที่จะเข้าใจแต่ถ้าชาวบ้านเนี่ยนะซึ่งไม่ค่อยจะแม้แต่ทางดอกเบี้ยหรือภาษีอะไรยังไม่ค่อยรู้เนี่ยนะ
ครับ อ่า
ก็จะไปมองออกว่ามันยากหรือมันง่ายอย่างไรถูกป่ะฮะสำหรับผม
อ่า ครับ
คนที่รู้งานเนี่ยจะ
ครับ
ทำงานง่ายนะคือคือรู้วิธีการทำงาน
ครับ เรามีประสบการณ์ด้านการลงทุน
อะไรทำนองนั้น
เราจึงรู้ว่าอ่ะเอ่อพูดง่ายๆถ้าเราเป็นการระดมทุนในประเทศก่อน
ครับอ่าอ่าฮะ
ถูกไหมครับเพราะต่างชาติเราไม่ให้เป็นเป็นนักลงทุนหลักอยู่แล้วเราถือว่าตอนนี้ระดมทุนคนไทยก่อนแต่คนไทยเนี่ยก็มันไม่พอหรอกกี่ล้านนะฮะสี่ล้านล้าน
อ่าก็ถ้าสร้างให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะมีทั้งรถไฟความเร็วสูงมีทั้งฐานทัพเรือฐานทัพอากาศ มีทั้ง สนามบิน
ครับ
แล้วก็มีท่าเรือ
ฮะ
ที่พอที่จะทำงานได้
ฮะ
ก็ผมก็ประเมินว่าประมาณสี่ล้านล้าน
ครับ
แต่คำว่าสี่ล้านล้านจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องหาเงินมาสี่ล้านล้านนะครับ
อ่า
คือผมขายกระดาษก็ยังได้เลยเราพูดถึงนะเหมือนเราทำสร้างบ้านคอนโดมันนี้ก็ขายกระดาษขายใบจองต่างประเทศทั่วโลกมาได้
อ่า ออกใบหุ้นอ่า วิธีการนี้ไม่ต้องห่วงคุณสิทธิพลรู้อยู่แล้วว่าทำยังไง
อันนี้ วิธีการมันคงจะยาวนะ
ครับ
ถ้าผมเสร็จแล้วผมคงจะทำเขาเรียก white paper หรือหนังสือชี้ชวนออกมาว่าเออการลงทุนเนี่ยใน
ครับ อืม
ในคลองไทยเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับประเทศไทยหรือคนไทยหรือผู้ลงทุนมากน้อยแค่ไหนเพียงไร
ครับ
ดังนั้นตอนนี้มันยังยังยังเร็วขึ้นไปที่จะพูดเพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลกำหนดให้ผมหรือว่าใครอ่ะเขาเรียก
ครับ อืม
ที โอ อาร์ หรืออะไรเงี้ย
อ่าครับ
มันยังไม่ชัดเจน
แล้วเขาก็ยังไม่ได้อนุมัติให้ใช้พื้นที่ด้วย
อ่าก็ยังไม่รู้ว่าจะให้กี่ไร่จะอนุมัติหรือไม่อย่างไรมัน
ครับหรือว่าไม่รู้ใครไปดึงข้างหลังมาอีก
คลองจะขุดยาวขุดสั้นยังไงโอเคไหมสวยงามอย่างนี้พอใจไหมแค่ไหนเนี่ยมันยังไม่มีข้อยุติเลย
ครับ อ่า
ดังนั้นคำว่าไม่มีข้อยุติมันก็จะเริ่มอะไรไม่ได้เลยเหมือนกัน
อ่า
เพราะการที่เราจะสร้างเมืองหรือสร้างอะไรในจุดใดเนี่ยมันต้องได้พื้นที่ที่มัน
อืม
เอ่อเรียกว่ากำหนดไว้แล้ว
อืม
นะกำหนดไว้ว่าเออพื้นที่ห้าจังหวัดนะสองข้างทางอย่างนี้ออกไปทางนี้อย่างใช่ไหม
อืม มันต้องออกเป็นพระราชบัญญัติมาอีกนะครับเรื่องขุดคลองไทยเนี่ย
ออกจาก อ่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นกฎหมายน่าจะเป็นกฎหมายพิเศษคล้ายๆอีซี
อืม ครับ
อ่ะนะผมที่เขามีอยู่นะที่ก็ตัวนั้นอาจจะเป็นตัวที่
ครับ
support ให้โครงการมันไปสำเร็จได้แบบง่ายดายมากขึ้น
ครับ
อ่าเพราะว่ากฎหมายบ้านเรามันมีเยอะเยอะจริงๆครับบางทีมันก็ขัดไปขัดมา
อ่า อ่า
เราต้องยอมรับนะครับว่ามันขัดไปขัดมาจริงๆการตีความก็
อ่า
บางทีว่าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่หรือมันก็เสี่ยง
อ่า แล้วแต่ใครตีความ
<laughs> ก็อะไรทำนอง
แล้วแต่ในขณะนั้นเนี่ยมีใครที่เกี่ยวข้องกับการตีความด้วย
มันก็ไม่เชิงมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ต้องยอมรับแล้วว่าเราก็
อ่า
ก็ก็ไม่ว่าอย่างอย่างอย่างถ้าท่านศาลเองก็ไม่ได้มาทำธุรกิจท่านก็จะมองธุรกิจ
อ่า อืม
แบบอีกแบบหนึ่งนักธุรกิจก็มองอีกแบบหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยไม่สามารถที่จะบอกว่าใครถูกใครผิด
อืม
ใช่ไหม
จนกว่าจะผิดแล้วมาตัดสินกันว่าถูกหรือผิด
<laughs> ก็อาจจะผิดถูกอาจจะเป็นผิดก็ได้ได้แล้ววันนี้ต้องต้องต้องอันเรื่องนี้เราต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็
ครับ ท่านผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยต่อในเบรกสองนะครับว่า เรื่องของคลองไทยเนี่ยที่เราเชิญคุณสิทธิพลมาตอนนี้นะครับเราจะให้เห็นภาพของการระดมทุนเห็นภาพของการทำงานการลงทุนจริงๆ ส่วนรายละเอียดว่ารัฐบาลจะอนุมัติยังไงอะไรต่างๆเมื่อไหร่ตรงนั้นเนี่ยเรายังไม่ไปก้าวล่วงตรงนั้นเรามาว่าในส่วนความพร้อมของเราก่อนเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับ
เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้าน คุณภาพสูงสุดในปัจจุบัน แข็งแรงทนทาน ปลอดสนิมนานปี ใช้ดี บำรุงรักษาง่าย ถามหามือทองต้องบ้านสวนนวดไทย เมืองทองธานี ถนนติวานนท์ ปากเกร็ด นนทบุรี ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า โควิดคอฟฟี่ กาแฟรสชาติดี มีส่วนผสมสมุนไพรที่ทรงคุณค่า นานาพันธุ์ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สี่ แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สี่ แปด สี่ แปด สี่ โควิดคอฟฟี่ กาแฟดีที่คุณควรลอง สุขใดไหนเล่า จะสุขเท่ากับการพักผ่อนนอนหลับอย่างเต็มอิ่ม จัสติน ช่วยให้คุณมีความสุขทุกค่ำคืน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก แปด แปด เก้า สี่ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก แปด แปด เก้า สี่ สาม ฮองโซ อาหารเสริมของผู้สูงวัย รวมสุดยอดสมุนไพรไทยจีน แปด ชนิดเข้มข้น ช่วยให้โลหิตสะอาดไหลเวียนดี ร่างกายสดชื่นนอนหลับลึกขับถ่ายดี ฮองโซ รู้คุณค่าชีวิตคุณ
เลือกความสะอาด เลือกความปลอดภัย เลือกบริษัทรักษาความปลอดภัย เอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิส จำกัด ความสะอาด คือสิ่งการันตีคุณภาพของเรา
เพื่อนเรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ตำนานแห่งการเรียนปริญญาตรีจากที่บ้านเพียง สอง ปีครึ่งถึง สาม ปี ด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปี มีผลงานช่วยเพื่อนให้สำเร็จเป็นรัฐศาสตร์บัณฑิตกว่า สองพัน คนทั่วประเทศ พิเศษสำหรับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ เพื่อนเรียนเปิดโอกาสให้สามารถเรียนได้ฟรี โควิดคอฟฟี่ กาแฟรสชาติดี มีส่วนผสมสมุนไพรที่ทรงคุณค่า นานาพันธุ์ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สี่ แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สี่ แปด สี่ แปด สี่ โควิดคอฟฟี่ กาแฟดีที่คุณควรลอง
ครับท่านผู้ชมครับ ผมกำลังอยู่กับบุคคลที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการระดมทุน เพื่อที่จะร่วมกันผลักดันแล้วก็สร้างคลองไทยให้เกิดขึ้น ซึ่งเป็นนักธุรกิจในโครงการระดับเมกะโปรเจกต์นะครับเป็นประธาน เบสกรุ๊ปซึ่งเบสกรุ๊ปก็มี Trust City ศูนย์แสดงสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียน และเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟเบสโอเชียนเป็นเจ้าของสนามบินเบสโอเชียนแล้วก็เป็นประธานบริษัทสุวรรณภูมิซิตี้ซึ่ง เป็นบริษัทหนึ่งที่เสนอเป็นผู้พัฒนา คลองไทยในทางภาคเอกชนนะครับ ซึ่งเราก็ได้คุยไปแล้วในตอนต้นนะครับว่า ทางเราเนี่ยพยายามเตรียมพร้อม แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเรามีความพร้อมอย่างไร นะครับเพียงแต่รอสัญญาณเท่านั้นเอง นะครับแต่ในปัจจุบันนี้ แน่นอนว่าคลองไทยเนี่ย ได้ มีการเห็นด้วยทางฝ่ายสภาทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่มีใครค้านเลย นะครับซึ่งก็มีการศึกษากันเป็นที่เรียบร้อยจะศึกษาลึกซึ้งต่อไปขนาดไหนนั้นก็ให้ว่ากันไปเป็นหน้าที่ของรัฐแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญถ้าหากว่ารัฐอนุมัติให้ใช้พื้นที่เมื่อไหร่ นะครับแล้วก็จะมีกฎหมายพิเศษออกมาก็แน่นอนแหละเรื่องคลองไทยจะทำเนี่ยงานใหญ่แบบนี้มันก็ต้องมีกฎหมายพิเศษออกมานะครับในแง่ของนักลงทุนคุณสิทธิพลคิดว่า นอกเหนือจากที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันมีอะไรอีกไหมที่คิดว่าจะต้องรอสัญญาณอะไรอยู่
ก็ เมื่อไวๆนี้ก็คณะกรรมาธิการที่ศึกษาของไทยก็ได้มีการเชิญบริษัท
ครับ
หลายบริษัทของต่างประเทศ
อ่า ครับ
ของ ตอนนี้รู้สึกจะมีประมาณเกือบสิบบริษัทนะ
อืม
ก็ เข้ามา ศึกษาความเป็นไปได้ของคลองไทย
อืม ครับ
โดยไม่มีค่าตอบแทนนะเท่าที่ทราบนะครับเพราะว่าอย่างอย่างผมจะไปเสนอว่าผมจะขุดคลองไทยอย่างไรเนี่ย
อ่า อ่า
หรือว่ารูปแบบเป็นยังไงเนี่ยก็เลยโดยการก็เรียกเหมือนกับอุทิศ
ครับ
ทำฟรีให้กับรัฐบาล
ครับ
ไม่มีข้อผูกมัด
ครับ
ฉะนั้นมีข่าวว่าจีนเนี่ยจะมาได้ได้รับสัมปทานไปแล้วเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันบางทีข่าวเนี่ยชอบ
อ่า ก็พูดไปอ่า
ชอบว่าไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย
จริงๆข้อเท็จจริงเนี่ยก็ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ครับ
เราต้องเห็นใจว่าก็อย่างที่บอกว่าคลองไทยมันเป็น เรื่องที่มันมันมีปัญหาเยอะมากในเรื่องการวิธีการที่จะให้ไปให้ถึง
อ่า ครับ
ก็ก็ผมก็ว่านะมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าถ้าสิบบริษัทมาออกช่วยออกความเห็นมันก็ช่วยยืนยันความที่มันว่า เออคลองไทยถ้าเกิดมันจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยอย่างไร
ครับ
ไอ้ตรงนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม
ส่วนเรื่องเรื่องของ รัฐบาลเนี่ยจะ มีวิธีให้มันสั้นอย่างไรเนี่ย
อืม
ผมก็ว่าหลังจากที่ได้รับข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ยก็คงจะหาวิธีการที่จะไปบอกว่าวิธีการลงทุนแล้วผมผมไม่อยากจะบอกว่า
อ่า
รัฐบาลต้องไปตั้งศึกษาอีกว่าเราจะศึกษาอย่างไรก็มันไม่สิ้นสุดหรอกครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่มีข้อยุติแน่นอน
คือที่ต้องศึกษาเนี่ยเพราะไม่รู้จะไปต่อยังไงเงินก็ไม่มีเพราะฉะนั้นคำว่าศึกษาเนี่ยมันก็เป็นทางออกที่ดีแต่ว่าเอาละใครจะศึกษาก็ศึกษาไป ตรงนี้อยากให้ประชาชนได้เข้าใจนิดนึงว่าที่คนเขาอยากจะรู้คำตอบอะจะเอาทุนมาจากไหน
ไม่ เอ่อ
ให้มันชัดๆเลยอย่างเงี้ย
เอาว่าสำคัญก่อนดีกว่าว่า ผมว่าเราต้องการประเด็นอยู่แค่สามอย่างว่าขุดคลองไทยเนี่ยประเทศรวยจริงไหม
อ่า อืม
ขุดคลองไทยแล้วเอ่อเราได้ประโยชน์ นะ แล้วเราได้ช่วยโลกร้อน นะเราช่วยประหยัดน้ำมันเป็นล้านล้านลิตรเนี่ยสามารถเคลมเรื่อง คาร์บอนเครดิตได้
ครับ
ทำช่วยเรื่อง pollution ของอากาศได้
ครับ
เพราะฉะนั้นทั่วโลกคนทั่วโลกผมก็เชื่อว่ายินดี support เรื่องของคลองไทย
อืม
เราเรียกว่าคลอง คลองของชาวโลกดีกว่า
อ่า
แล้วเราก็จะสร้างเมืองใหม่อยู่ที่นี่เนี่ย
ครับ
ถ้าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันเป็น ที่รัฐบาลเห็นด้วยนะ
ครับ
ก็จะยากง่ายขึ้นแล้ว
อืม
เพราะว่าอย่าไปคิดไอ้เรื่องจุกจุกจิกจิกเล็กๆน้อยๆเรื่องไอ้ชาวบ้านจะตอบแทนยังไงแค่ไหนเนี่ยมันทำได้หมดอยู่แล้วเราจะทำให้เมืองใหม่ดีแค่ไหนเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วสิ่งแวดล้อมจะทำให้มันดีกว่าเก่ายังไง
อ่า อ่า อ่า
ทำได้อยู่แล้ว
อืม
ความมั่นคง
อืม
ก็ทำได้อยู่แล้วสร้างท่าเรือเอ่อสร้างเอ่อ
ครับ
เรือกองทัพเรือกองทัพอากาศอยู่ที่นั่นเป็นป้องกันเลยช่วยดูแลความปลอดภัยของเรือใช่ไหมผมว่าสิ่งเหล่านี้มันมันสามารถลงทุนได้ในงบประมาณที่ผม
ครับ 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 อ่า
ลงไปนะครับคิดว่าทำได้
ครับ ก
ทีนี้ส่วน็การลงทุนเนี่ยที่ท่านพูดเนี่ยก็คือว่า
อ่า
ทำไมเราต้องกำหนดว่าคนไทยเนี่ยควรจะเป็นผู้ลงทุน อันที่จริงเราก็อาจจะเซ็นสัญญาร่วมกับจีนร่วมกับอเมริกา
อ่า อืม
แต่ปัญหามันก็ที่เราคุยกันที่เรากลัวก็คือเรื่องของการครอบงำ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมถ้าถ้าเราบอกว่าเราเซ็นสัญญากับจีนอ่าอเมริกามองหน้าว่า
ครับ
<laughs> คุณจะไปฮั้วกับอเมริกา
อ่า ครับ
เอ่อฮั้วกับจีนเพื่อมา ลุกลานอาเซียนหรืออย่างไร
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เพื่อเพื่อให้ไม่ให้มันมีข้อครหาเนี่ยผมเลยจำเป็นต้องบอกว่าเฮ้ยผมถ้าไม่มีใครจะลงทุนสำหรับคนไทยนะผมยินดีคือคืออาสาที่จะเป็นมือปืน
ครับ ครับ
เข้ามาโดยมีทุนของเราส่วนหนึ่งแล้วก็ระดมทุนจากคนไทยด้วยกัน
ครับ อืม
แล้วก็บริษัทต่างๆนะฮะที่มีเงิน เราก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนลงจดทะเบียนเพียงเป็นเป็นล้านล้านหรอกครับหลายหมื่นล้านก็น่าจะพอ
ครับ อ่า
ส่วนที่เหลือก็เป็นเงินกู้ต่างๆที่เราจะได้จากทั่วโลก
อ่า พูดง่ายๆว่าคุณสิทธิพลสะท้อนภาพให้เห็นว่าถ้าเรื่องถ้าจะพูดอะไรไม่เต็มปากเต็มเต็มคำเพราะว่ามองว่ารัฐบาลไม่มีเงินตรงนั้นแบบเลิกคิดไปเลยยังไงเรามีทาง
อ่า อ่า ใช่
แล้วก็มีทางแบบคนมีประสบการณ์ที่มี
ใช่อะไรทำนองนั้นถูกต้องครับ
มุมมองอยู่อย่างชัดเจน มันมีอะไรที่ทำให้คุณสิทธิพลนี่มีความมั่นใจมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนพัฒนาของไทยดูแล้วแบบไม่ได้กังวลไม่ได้กลัวอะไรเลย
ซึ่งมันยาก
อ่ะ
<laughs> คือผม <laughs> ก็จริงๆแล้วถ้าหลายคนก็อย่างที่เคยพูดว่าก็ถ้ามองในเรื่องค่าผ่านคลองเนี่ย มันก็อาจจะต้องใช้เวลา return นานแต่ผมมองในรูปของการพัฒนาที่ดินเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในสองข้างสองข้างคลองไทยกับ
ครับ อ่า
เกาะที่ผมจะสร้างขึ้นมาซึ่งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งอุตสาหกรรม
อืม
ผมก็บอกว่าผมได้ที่จากรัฐบาลมาจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมก็สามารถ
อ่า
mark up ไปทำกำไร
อืม
แล้วก็คืนได้กำไรจากการที่เราให้เขาเซ้งสิทธิ์ในการที่ให้เขาไป
ครับ
ใช้ที่ดิน
อืม
สามสิบปีห้าสิบปีก็ดีเพราะนั้นเองมันก็ได้คืนแล้วก็คนที่ลงทุนก็
ครับ อืม
ก็จะได้ตอบแทนหมายความว่าเหมือนเหมือนเอางี้ เหมือนเหมือนผมสร้างสร้างตลาดเนี่ยผมให้แม่ค้าพ่อค้าขายฟรีอ่ะแต่ผมขายตึกแถว
อ่า อ่า อ่า
ผมก็ได้กำไรจากตึกแถวแต่ว่าไอ้ไอ้แผงก็เลยให้พ่อค้าแม่ค้าขายฟรี
ครับ ครับ
มันก็มันก็มี give and take อย่างนี้แหละครับ
อ่า ถ้าผู้ใหญ่ในรัฐบาลดูอยู่นะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายเนี่ย
<laughs>
ให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยมีความมั่นใจว่าทำได้แล้วเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงเนี่ยจะพูดว่ายังไง
ก็ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ไงเอ้ารัฐบาลทำ ตั้งหน่วยงานขึ้นมา แล้วก็มาตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมา
ครับ ครับ
ว่าสิ่งที่ผมเสนอไปร่วมกับรัฐบาลทำเนี่ย
ครับ
เนี่ยรัฐบาลจะปลอดภัยแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ผมจะเสนอ
อ่า อ่า ครับ
ใช่ไหมว่าเออมันจะสามารถทำกำไรได้จริงและสามารถที่จะ
ครับ
ดำเนินการได้จริง
ครับ
ก็เพียงแค่นี้ผมว่าถ้ามั่นใจแล้วมันก็จะเดินหน้าต่อได้
ครับ
ถ้าตราบใดที่ไม่มั่นใจ ก็ก็จะทำอะไรไม่ได้ผมก็ต้องทำให้รัฐบาลมั่นใจให้มากที่สุดว่าสิ่งที่ผมเสนอแล้วเนี่ยรัฐบาลไม่เสียประโยชน์
อืม ครับ ครับ
ประชาชนได้ประโยชน์
ครับ
คนไทยได้ประโยชน์ สิ่งสำคัญเรื่องของไทยผมยังย้ำย้ำเสมอว่าต้องให้คนไทยออกแบบ
อืม อืม
แล้วก็เป็นคนสร้างคำว่าออกแบบ
ครับ
คลองเนี่ยเพื่อประโยชน์ของคนไทยทั้งหมดได้
อ่าอ่า
ถ้าต่างชาติจีนเลยเขาก็จะมองเฉพาะ เขาออกแบบเพื่อให้ให้เรือผ่าน
อืม
แล้วเขาก็ได้ประโยชน์จากเรือผ่าน หรือว่าท่าเรือที่เขาได้ใช่ไหมฮะแต่ผมไม่เหมือนกันผมก็บอกคืออยู่ที่นี่เนี่ย
อืม อืมครับ
ถ้าเป็นของคนไทยเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวไหมเราจะสร้างเพิ่มสร้างนู่นสร้างนี่เพื่อสร้างงานด้วย
ครับ ครับ ครับ
มันมันมันสามารถสร้างได้มากมายมหาศาลซึ่งซึ่งคงจะต้องต้องลง
ครับ
retail ก็ให้คลองมันเกิดก่อนและตัวอื่นๆก็จะตามมา
อ่า ครับแต่มั่นใจว่าคลองไทยเกิดได้ด้วยความมั่นใจด้วยความสามารถว่าคนไทยเราทำได้แน่นอน
นั่นคือสิ่งที่มั่นใจ ครับมีมีมีเขาเรียกว่า สำคัญคือมี supporter มีผู้ผู้ร่วมร่วมอุดมการณ์
อ่า อ่า
นะผมเชื่อว่าผมมีผู้ร่วมอุดมการณ์ที่มีเงินหนาๆอยู่เยอะ
อ่าทำให้คลองไทยเกิดได้
<laughs> ที่จะไป <laughs> ทำให้คลองไทยมันเกิดได้
ครับท่านผู้ชมครับมีกลุ่มทุน มีความสามารถมี connection พอที่จะทำให้คลองไทยเกิดได้เรื่องเงินไม่ต้องห่วงนะครับ
ใช่
นี่ก็คือรายการนัดพบคนดีขอให้คลองไทยได้เกิดนะครับมหานครแห่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นคนไทยก็จะอยู่ดีกินดี
ครับ
ด้วยความเชื่อเช่นนั้นนะครับขอบคุณคุณสิทธิพลมากนะครับโอกาสหน้าคงเชิญคุยกันต่อขอบคุณครับสวัสดีครับลาเลยครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
คลองไทย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน The Thai Canal for Sustainable Development Possibility Mission เรื่องการขุดคลองไทยนอกจากเราได้รับการสนับสนุนจากสภาแล้วจากคนไทยจากฝ่ายต่างๆแล้วแต่น่ายินดียิ่งคือประเทศใหญ่ๆประเทศหลักๆสนับสนุนด้วยยังไงครับท่าน
ครับ ครับ เอ่อคลองไทยพูดมาสามร้อยห้าสิบปีแล้วพูดมาตลอดนะไม่เคยขาดตอนเลยนะ
ครับ
มาถึงทุกวันนี้นะครับ
ฮะ
แล้วก็ตอนที่ตั้งกรรมาธิการเนี่ย แล้วก็มีประเทศมหาอำนาจ
ฮะ
ทางทหารทางเศรษฐกิจ
ฮะ
เช่นประเทศอเมริกาผมกล้าพูดเลยนะประเทศอเมริกา ประเทศอินเดียประเทศออสเตรเลียแล้วก็ตัวแทนจากจีน มาติดต่อผม
ครับ
ผมเชิญเข้าไปพบที่สภานะ
ฮะ
มีหลักฐานมีรูปถ่ายมีนามบัตร
ฮะ ครับ
แล้วก็ถ้าคิดว่าถ้าไม่สำคัญเนี่ย
อืม
ระดับมหาอำนาจของของโลกนะครับ
ครับ
จะมาติดต่อเหรอ
ครับ
ถึงบอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ผมก็บอกว่าคลองไทยมันมีความสำคัญระดับโลกเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะ
ฮะ
มันจะเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วก็มันเป็นเรื่องของอภิมหาโปรเจกต์ของโลกด้วย
ครับ ครับ
และเป็นเมกะโปรเจกต์ของของประเทศไทยนะ
ครับ
ครับผมถึงบอกว่าคลองไทยถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากทราบรายละเอียดตอนนี้ไปดูในมือถือเยอะแยะครับมีเยอะแยะมากมายครับ
อื
เหมือนคนเคยคุ้น เหมือนคนที่เคยบอกรัก อดีตมันทักทุกค่ำคืนให้ล่องลอย พบชาติบุพเพ พาคนที่ฉันเฝ้าคอย มีคนเป็นร้อย แต่เราก็ยังพบกัน จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน ความรักก็โบยบิน นำพาจากถิ่นแดนไกล อุปสรรคก็ไม่อาจขวางทางหัวใจ พบกันครั้งใด รักเราไม่เคยร้างลา ลองคิดให้ดี โลกนี้มันช่าง